มีฝรั่งมาถามอาตมาว่า ถ้าสอนให้ผมรู้จักโลกหน้าซะก่อน ชาติก่อนซะก่อน ผมจะยอมนับถือศาสนาพุทธ อาตมาก็เลยบอกว่า ไม่ต้องถือศาสนาพุทธก็ได้ แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้น มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ฉันขอถามก่อนได้ไหม เมื่อวานนี้มีไหม ถามฝรั่งว่า yesterday have or no have เมื่อวานนี้มีหรือไม่มี ฝรั่งบอกว่า have มี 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 อาตมาก็ถามต่อไปว่าไหนล่ะเมื่อวาน มันผ่านมาแล้ว เขาบอก past already มันผ่านมาแล้ว ทีนี้อาตมาก็ถามไปอีกว่า พรุ่งนี้มีไหม Tomorrow have or no have ฝรั่งบอก sure, exactly, tomorrow have แน่นอนพรุ่งนี้มี อาตมาก็ถามต่อว่าไหนล่ะพรุ่งนี้ เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหม มันยังไม่ถึง เมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่ออย่างไรว่ามันมี Today วันเนี้ย วันเนี้ย คือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลถึงชาติก่อน ไม่ต้องคิดไกลถึงชาติหน้า เอาแค่เมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่สามารถจะเห็นได้ แต่ก็มั่นใจว่ามันมี เชื่อว่าชาติก่อนมี ชาติหน้ามี บาปมี บุญมี นรกมี สวรรค์มี ปลอดภัย พระพุทธเจ้าท่านตีราคาว่าผู้ใดเชื่อว่าบาปมี บุญมี สวรรค์มี นรกมี ชาติก่อนชาติหน้ามี กรรมดีกรรมชั่วมีแน่ให้ผล บุคคลนั้นทำบาปก็ทำไม่ได้มาก เพราะหวาดหวั่นอันตรายจากกรรมบาป บุคคลนั้นแม้เขาจะทำดีเพียงเล็กน้อย เขาก็ปลาบปลื้มใจ